ดูเหมือนที่นี่ก็คือโรงละครผลิตหุ่นกระบอกและหุ่นเงาสินะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นหุ่นกระบอกมันตรงบันไดด้วยนี่ หายไปไหนแล้วนะ อ่าเราต่อกันที่บทที่สามละครผี หึทำไมร่มนี้กางไม่ได้ล่ะ ละครผี สรรพชีวิตล้วนคือหุ่นเชิดที่มีวิญญาณเป็นสายเชิด มีนักแสดงงิ้วหุ่นกระบอกและหุ่นเงาเป็นสื่อกลางแสดงละครผีเพื่อองค์โพธิสัตว์ สอบถามอดีตอย่างรู้อนาคตได้ จงจำไว้ว่าไม่สามารถใช้วิญญาณร้ายที่ต่อต้านองค์โพธิสัตว์ได้ เรานี่แหละวิญญาณร้าย <laughs> หากสวมหุ่น หากสวมหัวให้หุ่นเชิด วิญญาณเร่ร่อนจะเข้ามาสิงสถิตได้ ดังนั้นเวลาไม่ใช้งาน ห้ามสวมหัวห้ามสวมหัวให้หุ่นเชิด หากมีวิญญาณร้ายสิงสถิตในหุ่นเชิด ให้เขียนอักษรผนึก สีแดงไว้บนหัวของมันเพื่อขับไล่วิญญาณร้ายออกไป แปลว่าเมื่อกี้มันหวมส่วนสวม หัวแปลว่าเมื่อกี้มันก็คือ มีผีสิงแล้วเหรออะไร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  <laughs> แล้วลิ้นพันอะไรอ่ะลิ้นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร การทำหุ่นเงา ขั้นตอนการทำหุ่นเงา เลือกหนัง เตรียมหนัง ร่างแบบและตรวจสอบให้ละเอียดฉลุลาย ฉลุลาย เวลาลงสีต้องลงสีให้เหมือนต้นฉบับ ประกอบให้เหมือนต้นฉบับ และแปะติดกับคันบังคับ โอเคจ้า ผมรู้ไม่ต้องมาสอน เออ เก่งแล้วหนึ่ง เฮ้ย เอ๊ะ เหมือนหุ่นกระบอกตรงนี้จะขยับได้เลยนี่ นี่มันหุ่นกระบอกที่เจอตรงบันไดนี่นา ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ เอ้ย ดึงเองด้วย อ่ะ นี่มันแย่งแซ่ไปแล้วนี่ ฟาดกลับเลย ขณะที่เท่าเมืองเหยิน กำลังจะเดินผ่านมาตรงนี้จู่ๆก็รู้สึกเหมือนทุกคนผลัก <gasps> เหมือนมีคนผลักฉันเลย ไม่เห็นใครเลยนี่ <gasps> เขียวม่วงเหลือง ขาวแดง เขียว เหลืองม่วงขาวแดง <gasps> เอ้า เอ้า อ๋อ เอ้ยอย่า ล็อกแรกดิ ไม่ตกใจหมดเลยหึมีภาพประกอบอยู่บน มีมีกระดาษอยู่บนนั้นด้วยนี่ เฮ้ยอย่ากัดขานะ หุ่นเงาตัวนี้ดูคุ้นๆแฮะหรือว่า หน้ากากงิ้วเอาปลดล็อกเอาทำไมเราปลดล็อกอะทำไมครั้งที่แล้วไม่ปลดล็อกอะ อีหยังวะฮึ เออ ผู้กัน เขียนคิ้ว ข้อห้ามในคณะงิ้วที่ห้ามฝ่าฝืน ห้ามผู้หญิงเข้าหลังเวที ห้ามนั่งบนหีบใหญ่ ยกเว้นตัวตลก ห้ามเตะหีบ ห้ามเล่นหมากรุกจีน หรือกางร่ม บนหรือล่างเวที หมากรุกต้องเดิน ร่มพ้องเสียงกับแยกย้าย เป็นคำสาปที่เชื่อว่าจะแยกจากกัน สิ้นวาสนา เออ ใครให้ร่มกันล่ะ อันนี้ต้องการ เราได้พู่กันแล้ว สีฟ้ากับสีเขียวจำได้ อันนี้จำได้ จำได้อยู่ เออ สีฟ้ากับสีเขียวตรงไหนนะ ไม่สีเขียวคือตรงหัวไหล่ อันนี้ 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 อัน ไอ้ตรงเอวสีอะไร ตรงเอวสีแดง ได้ แต่ว่าขอผสมสีก่อนแล้วกัน โอเค ได้สีดำแล้วก็มาเขียนดาบเลยแล้วกัน ต่อไปเป็นสีแดง ล้างน้ำก่อน ก็คือน้ำไม่ขุ่นเลย สีแดงสิ สีแดง เออ เยี่ยมมาก ได้สีแดงแล้ว ในที่สุดก็ลงสีเสร็จสักที ต่อไปจะเอาประกอบแล้วนะ ยังขาดศีรษะของหุ่น อ้าว เขียนผนึกก่อน ผนึกวิญญาณ เอ๊ะ ได้มาแล้ว เอาล่มไป อันนี้เราต้องเรียงตามท่านเทพลม เทพอะไรสักอย่างอะ โอเค จำไว้ อันนี้ ย่อ เหยียด ระดับเอว เอ้ย ได้ละ เฮ้ย ไม่ใช่ลืมตา ตกใจนะ เหมือนว่าจะขับ โอ้ย เฮ้ย อย่ามาวอกแวะดิ ก็แค่เสื้อผ้าเอง ฉันรู้อยู่แล้วน่ะ เออ รู้อยู่แล้ว เออ รู้อยู่แล้วนั้นหนึ่ง เฮ้ย เอ๊ะ โถ เอ๊ะ ตกใจหมดเลย ได้ชุดงิ้ว อันนี้คืออะไรอะ ส่วนหัว ได้ศีรษะละ อะไรอะ ขออ่านก่อน สมุดบันทึก ชาวบ้านเล่ากันว่าตอนนี้ ตอนนั้นพระถังซัมจั๋งได้มอบพระคัมภีร์หกกรให้หมู่บ้านแห่งนี้ ต่อมามีเทพเจ้าเข้าฝันชาวบ้านบอกว่าเขาทรงพลังกว่าพระคัมภีร์ขององค์โพธิของพระถังซัมจั๋งสองเท่า สรรพสิ่งหลังถูกฝังล้วนอยู่ใต้การดูแลของเขา จึงมีนามว่าโพธิสัตว์หกแขน แต่ชาวหมู่บ้านจางหลิงเรียกเขาว่าองค์โพธิสัตว์ ประวัติของหมู่บ้านจางหลิงถูกเล่าสืบต่อกันมา แต่ฉันไม่เคยได้ยินตำนานแบบนี้จากที่อื่นเลย เล่าขานกันว่าตอนนั้นโพธิสัตว์หกแขนถ่ายทอดวิชาหมอผีบางส่วนให้ และคอยคุ้มครองหมู่บ้านให้เจริญรุ่งเรืองในทุกยุคทุกสมัย พร้อมทั้งแต่งตั้งหมู่ผู้ใหญ่บ้านเป็นหมอผีอีกด้วย ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารเทวะ หลังจากนั้นหมอผีทุกรุ่นจะมาจากการคัดเลือกโดยด้วยพิธีกรรมบางอย่าง ซึ่งมักจะเป็นการเป็นคนที่มีอิทธิพลที่สุดในหมู่บ้าน หลังจากกลายเป็นหมอผีแล้วจะไม่ใช้ชื่อชื่อแซ่เดิมอีกต่อไป แต่จะถูกเรียกขานว่าหมอผีแทน ชาวบ้านรุ่นหลังได้สร้างหอคอยขึ้นมาเพื่อองค์โพธิสัตว์หกแขน ได้ยินว่าเลือกจุดที่ฮวงจุ้ยหยินสูงที่สุด พิธีเซ่นไหว้ใหญ่ๆจะถูกจัดขึ้นหน้าหอคอย แต่ผมไม่เคยเห็นหอคอยแถวนี้เลย มันมีอยู่จริงหรอ ผมเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่นาน ยังไม่เคยเห็นพิธีเซ่นไหว้ใหญ่เลย ถึงตอนนั้นเดี๋ยวก็คงรู้เองแหละ เพลงนี้ใช่เพลงที่ฉันได้ยินจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือเปล่านะ อันนี้เราได้เฉลยแล้ว โอเค เธอเขาลืม อ๋อ ได้ ได้หัวแล้วใช่ป่ะ ได้หัวแล้วใช่ปะ ต่อไปเราก็คงต้องประกอบหัวแล้วก็ เยี่ยม แล้วก็รูปร่างก็จะเป็นหัวเชิดเชิดหน้าเชิดเชิด spacebar ได้ อ่านี่เกินไปละ แล้วก็คว่ำลง แล้วก็ถือ เอ๋เยี่ยมอะประกอบเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เราเหลือไม้ใช่ปะใช่เราเหลือไม้ แต่ว่าไม่รู้จะทำไง เราขาดไม้ฮะ ขวา ขึ้น ขึ้น ซ้าย ลง เอ๋คือมันน่ากลัวนะแบบมีอะไรออกจากปากก็ไม่รู้อะน่าจะได้แล้วปะเซตแท่งไม้ ได้หุ่นเงาละ ต่อไปก็ เยี่ยม
双眼虽热，
แม้จะลืมตาอยู่
心中却是
แต่ใจว้าวุ่นไปหมด
一片混乱。
ที่นี่คือที่ไหนกัน
此为何地？
แล้วฉันคือใครกันแน่
无为
ข้างหน้ามีกระจกบานหนึ่ง
方可是一面镜子。
ไหนดูสิ A S D โอเค A คือเดิน เอ้ย D คือเดิน S S ยกมือ A S A มองอะเออ จำไว้ว่า A แหงน อุ๊ย ใครอะตกใจจังเลย เล่นเกม <laughs> เตะกระจก เตะกระจกแล้วหน้าแบบ เอ้ย นายอย่าทำตามฉันสิ โอเค มีสติ เตะ แหงน เตะ เออ นักแสดงงิ้วผู้ตวัดทวนดุจมังกรเงิน สวมบทวีรบุรุษ ผีชีพเพื่อคนรัก มีนามว่าเลี้ยงเซียวผิง หลิงเซียวผิง
是了是了，
ใช่แล้ว ผมคือหลิงเซียวผิง
少平，
ผมมาที่นี่เพื่อช่วยคนรัก คนชั่วนั่นต้องอยู่ข้างหน้าแน่ๆ ผมจะไปฆ่ามันซะ เขาเขาหมายถึงกระจกหรือเปล่าวะ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก เขาไม่ได้หมายถึงเราในกระจกหรอก เฮ้ยมันจะโป๊ะป๊าเกินไปนะ ช้าเหมือนกัน ยูวิ่งสิ เอ้ย เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรน่ะ เหมือนดังมาจากโรงผลิตเลย ฉากในละครหุ่นเงา เหมือนในโรงผลิตเลย อันนี้ไม่ได้เดินเองนะ เอ๊ะ วิญญาณของผมถูกชั่วถูกคนชั่วกักขังไว้ ต้องตามหาสามดวงจิตกลับขึ้นมา มิเช่นนั้นคงเคลื่อนไหวลำบาก โอเคได้ เหมือนว่าประตูจะเปิดแล้ว ใช่ อันนี้คือ รหัส เอ อาร์ ซันซืออูแล้ว ใช่ อุ๊ย ตัวเอง ตกใจหมด นั่นอะไรน่ะ ฉันตาฝาดไปเหรอ หืม ตรงนั้นมีตัวเลขอยู่ด้วย ทำไมเมื่อกี้ฉันไม่เห็นหน้า ไอ้ผีโรคจิต เงาในกระจกพวกนั้นคืออะไรอ่ะนะ เกิดอะไรขึ้น จู่ๆฉันก็รู้สึกหนาว ร่างกายไม่มีแรงเลย แล้วทำอะไรได้อ่ะ เขียนกระจกได้ไหม อย่ามายุ่งกับฉันนะ เขียนว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะ เฮ้ย ผีมันควรจะไปหรอก เรามีอันนี้ มีชุด แต่ว่าเราขาดหลายอย่างเลยอะ เอ๊ะ อันนี้ นักรบอาฆาตคือวิญญาณร้ายที่ถูกแยกสะกดไว้สามแห่ง สามแห่งวิญญาณชีวิตคืออะไรอะ และสามดวงจิตของเขาถูกกักขังอยู่ที่นี่ โดยยกผนึกไว้ในสิ่งของต่างๆ ที่เขาใช้เล่นละครผีก่อนตาย ห้ามนำพวกมันมาวางไว้ด้วยกัน เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณหลุดจากการถูกสะกด ก็คือเราเหลืออีกหนึ่งชิ้นใช่ปะ อ่ะอ่ะไม่ใช่เจ็ดดิ ก็ต้องสิบเหรอ เอาเก้าเก้าเก้า กุญแจผีเสื้อ ผู้ชายที่สวมชุดงิ้ว คนนี้ใช่คนเดียวกับรูปถ่ายที่เห็นในบ้านเก่าหรือเปล่านะ ดูหล่อจังเลย บ้าจริง หล่อจังเลย ถึงคุณเหลียงเซาผิง ถึงเซาผิง ผมค้นตำราโบราณบางส่วน แต่ไม่พบบันทึกข้อมูลบ้านจางหลิงเลย ในสมัยราชวงศ์ถัง ตีเหลินเจียเคยกวาดล้างศาลเจ้าผิดกฎหมาย และทำลายหมู่บ้านจางหลิงที่ศรัทธาในผีสางเทวดาชั่วร้าย ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ นับตั้งแต่โบราณมา ความเชื่อที่ทางการไม่ยอมรับจะถูกเรียกว่าลัทธิใต้ดิน ซึ่งเป็นการเซ่นไหว้ที่ผิดกฎหมาย ลัทธิใต้ดินมักจะสอดแทรกตนเองเข้าไปในประเพณีหรือศาลหรือศาสนาอื่นๆ เพื่อหลอกลวงผู้อื่น จึงขอแนะนำให้อยู่ห่างๆที่อันตรายแบบนั้นไว้ดีกว่า เห็นอักษรเหมือนได้พบหน้า คืออะไรอะ คือไม่เข้าใจคำว่าเห็นอักษรเหมือนได้พบหน้า เอ๊ะ โอเค คือจำได้ว่ามันต้องแบบ ถ้าเราไปดูเราไปอยู่ในทุกเอ๊ะ หรือมันยังไม่ถึงอีเวนต์นะ อ๋อใช่ มันมี cleansing ด้วยนี่ cleansing cleansing เก็บ เราต้องใส่ cleansing ให้กับน้ำ เราต้องเอาเอา cleansing สิ อ่า กว่าจะยกมือ ก็งงตั้งนานว่า เหมือนรูปถ่ายจะสั่น อันเนี้ย อันนี้ไม่เอาเลยเหรอ โอเค ไม่เอาในนี้ก็ได้ อันเนี้ย โอเคได้อันนี้ แล้วห้องนี้อะ เอาไหม โอเค ไม่เอาห้องนี้ก็ได้ ห้องนี้อะ โอเค ด้านซ้าย เอ๊ะ ที่ซ่อนลับใต้เวทีมีอาวุธอยู่ด้วย เหมือนจะไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่อุปกรณ์การแสดงนะ แต่เป็นอาวุธจริงๆ ไม่ว่าอยู่ในยุคไหน การแอบสะสมอาวุธไว้ การสะสมอะไรการสะสมอาวุธไว้ในครอบครองก็มีโทษร้ายแรงอยู่ดี ชาวบ้านที่นี่บ้าไปแล้วจริงๆ อาวุธที่คนในรูปถ่ายถืออยู่เปลี่ยนไป ทวนในช่องลับก็หายไปด้วย ฉันเจอเรื่องแปลกประหลาดจริงๆ ฉันเจอเรื่องแปลกๆจนชินแล้วล่ะ เฮ้ย เอาไม่มีเหรอ ถ้าอย่างนี้ จะ เฮ้ย ได้ มีเสียงกระแทก ดังมาจากห้องข้างๆ <laughs> กระแทกหลังเราดิ อันนี้ อ่า เท่านี้เราก็ครบแล้ว ได้เป็น หยก ผมเขียนอะไรหวานๆให้เป็นน่ะ แต่ว่าหวังว่าคุณจะได้โบยบินไปสู่วันพรุ่งนี้ด้วยกัน เหมือนผีสู้ ผีสู้อะไร <laughs> ผีเสื้อคู่นะ สุขสันต์วันเกิดสาวพิง สาวพิง เอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ spoil ไม่ spoil คือ คือเป็นเราเราก็เตะกระจกให้แตกง่ายกว่าเยอะ รู้สึกดีขึ้นมากเลยอะ ไม่รู้สึกหนาวและไร้เรี่ยวแรงอีกแล้ว หยกแตกแล้ว แต่รู้สึกผิดต่อสองคนนั้นจังเลย วิญญาณทั้งสองอยู่บนสวรรค์ โปรดให้อภัยฉันด้วย แล้วไงต่อ อันนี้ เอ้า ข้ามได้แล้วเหรอ ว่าจริง ข้ามได้ ข้ามเลยสิ ข้ามเลยสิ แหม ได้ชุดแล้ว รองเท้าพื้นบ้าน น่าจะครบแล้วป่ะ สามจิตดวงวิญญาณ รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างลอยผ่านไปเลย
小红他正待我营救，可不能再久等。
เสี่ยวหงกำลังรอให้ผมไปช่วย ชะมัวชักช้าอยู่ใย ถ้าเธอพูดเร็วๆมันก็ไม่ช้าหรอกเนอะ you know you know อ่ะแล้วเราเดินช้าด้วยนะ คือจริงๆก็อยากจับตัวละครเข้าไปแหละ
何人在此？
ใครวางค่ายกลชั่วร้ายไว้ที่นี่
不了这西阵，
หากประตูนี้ไม่เปิดออกมาผมก็ไปต่อไม่ได้
若此门不开。
โอเค นี่คืออุปกรณ์ประกอบฉากงิ้วเหรอ เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ โอเค แล้วก็เติมใหม่ เป็นบานประตู ตึก ร้อนมากเลยอะ
又是你这刽子手！
เจ้าเพชฌฆาตนี่อีกแล้ว
我此次
ครั้งนี้ผมไม่ยอมตายด้วยน้ำมือ
不会再缔造你手
ของแกอีกหรอกนะ
了。
เดินเองนะ เดินเองนะ เอ้ย เอา เอ๊ะ เออ ที่มือ ที่ขา ที่หน้า ที่ขา ที่ขา เออ เอา เอื้อ วิญญาณของผมไม่สมบูรณ์ ตัวและศีรษะอยู่คนละที่ แต่คนรักกำลังมีภัย ผมจะยอมแพ้ที่นี่ไม่ได้ เอื้อ จงกลายผีซะเถอะฟ้าที่ไม่ให้อภัย เจ็บคอ เจ็บคอ เพื่อนเพื่อนเจ็บคอ จงเป็นวิญญาณแตกสลายไป ไม่ได้ผุดได้เกิด ผมต้องไปแก้แค้นให้พวกคนชั่วให้ได้ เอ้ย น่ารักไม่ไหว ฉากนี้เหมือนโรงละครนี่จัง หุ่นเงานั่นดูเหมือนฉันเลย หนาวจังเลย มันมีลมเย็นๆพัดผ่านมาจากด้านหลังเลยอ่ะ เอ้ย ตกใจจังเลย ละครผีจบ